เอาทุกคนพร้อมบน
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆน้องๆก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวสองห้องที่บังเอียดทำโอเคนะครับบังเอียดก็จะมารีวิวให้น้องๆดูนะครับผมก่อนที่จะส่งเพราะว่าน้องๆขอกันเข้ามาเยอะมากบังเอียดเปิดปากดีกว่าบังเอียดหายใจไม่ออกทุกคนเหม็นขี้ควันตัวเองทุยโอเคนะผมเดี๋ยวบังเอียดจะรีวิวให้ดูก่อนนะครับนี่ นี่ บังเอียดใส่หางให้มันแล้วกับใส่ปีกเพื่อความสวยงามนะครับเพราะว่าถึงถึงไม่ถึงไม่ใส่ก็ของบังเอียดทำมันก็ขึ้นนะครับน้องๆเพราะบังเอียด หล่อมากสวยโอเคเดี๋ยวมันจะรีวิวรีวิวรีวิวว่าไว้ดูก่อนนะครับทุกคน นี่เลยครับทุกคน พอติด หางสีดำไปสวยมากครับทุกคนมันขึ้นเลยทุกคน สวยมากดู ปีกมันไงกับ ติดให้มันเท่ากันนะ แล้วก็หางก็ติดยาวประมาณห้าเมตรได้นะทุกคน เดี๋ยวมันจะตั้งจัดตั้งตัดตัดตั้งให้ดีให้สวยๆน้องๆก็จะได้เห็นแบบสวยๆนะครับทุกคนโอเค โอเค โอเค นี่ครับสวยๆก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนดู อือหือ ที่จริงไม่ต้องใส่มันก็ขึ้นเลยนะเพราะบังเอียดทำเก่ง แต่บังเอียดใส่เพื่อความสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์ของว่าวนะครับอือหือ ปื๊ดเลยทุกคนปื๊ดเลยทุกคน ดู ว่าวสองห้องบังเอียดโอ้โหเดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าแล้วคนไป แต่ก่อนอื่นที่จะไปลองนั้นอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบังเอียดด้วยครับผม แล้วก็ตามมาเลยครับถ้ากดแล้วตามมาเลยครับ โอเคครับตอนนี้บังเอียดก็ถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะมาลองว่าวตัวนี้ดูแต่ไม่รู้ว่าลมมันไปฝั่งไหน บังเอียดก็ไม่แน่ใจว่าลมมันไปฝั่งไหนเดี๋ยวบังเอียดจะบนดูก่อน พอลมมันมั่วมากทุกคนไป บังเอียดจะใช้เชือกนี้ทุกคน เชือก N N โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลย เอาทุกคนพร้อมบน ตุงลังกามันลุกลมเลยครับพี่น้อง สาเหตุที่เฉียวทุกคนรู้เปล่าเอาทีเลยทีเลย เอาบน โอ้โหมันเบาหัวมาเก็ตดูแล้ว ปัญหาใหญ่แล้วครับทุกคนซึ่งตอนนี้ว่าวบังเอียดมันไม่ขึ้นเพราะว่าปีกมันไม่ได้ balance ตอนนี้ปีกมันเสียทรงหมดแล้วแล้วก็มันมีอาการแหกเริ่มแหกมันก็ถอดปีกถอดอะไรออกหมดตอนนี้บังเอียดจะมาลองดูใหม่ทั้งที่ฝนตกแบบนี้แหละครับบังเอียดก็จะลองดูให้น้องๆดูเซียนเอียดโดนเรื่องแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มันมีความเป็นไปได้ที่สูงมากซึ่ง ทุกคน เป็นจังเสยทำไมมันไม่ขึ้น ทุกคนคอมเมนต์มาให้บังเอียดหน่อย บังเอียดใส่หางยาวแล้วมันก็ไม่ขึ้นทุกคน แล้วปีกมันจะแข็งไปปีกลงด้วย โอ้โหบังเอียดโดนแล้วคลิปนี้ บอกเลยอายคนมากทุกคนบังเอียดโบนขึ้นต้นไม้ไปรอบหนึ่งแล้วก็มันแหก แหกที่หางแหกที่ปีก ว่ามันเฉียว เนี่ยต้องเอากลับบ้านไปก่อนกลับไปแก้ ถ้าแก้ได้ก็ได้ส่งลูกค้า ถ้าแก้ไม่ได้ก็โอนตังกลับทุกคน น่าสงสารโอ้โหบังเอียด จบรักที่จางช้างเผือกแล้วทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากบังเอียดนายคุณบังเอียดขอปิดคลิปเร็วๆถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าโอเคอย่าลืม subscribe และพบกันใหม่ อี พี หน้าแต่วันนี้ลากันไปก่อน ว้าวไม่ขึ้นครับทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้พี่ก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ ดูสภาพว่าวของพี่นะครับทุกคน ตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าบังเอียดเอาแก้นะครับ เอาปีกออกมาเหลานิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเกิดความอ่อนนะครับ เมื่อกี้มัน ตึงเกินนะครับ มันแข็งนะครับ พี่ไม่ได้เหลานะครับ ตอนนี้ก็อนุไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูนะแป๊บนึง ทุกคนดู นี่คือเราแบบให้มันอ่อนแล้วทุกคนดู นี่ความ balance มันดีมากทุกคน โอเค เดี๋ยวบังเอียดจะประกอบกลับไป แล้วก็ไปโปะกันติดกระดาษ บอกเลยรอบนี้ขึ้นแน่นอนไม่มีพลาดทุกคนเพราะบังเอียด หล่อมากสวยโอเค นะ แต่ว่าคลิปขึ้นนะ น่าจะไม่ได้ดูแล้วเพราะว่าบังเอียดจะส่งให้ลูกค้า เพราะว่า ลูกค้าเขาโอนตังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าจะดูก็ไปดูที่เฟซลูกค้าเขาได้นะว่าจะขึ้นหรือเปล่า แต่บังเอียดมั่นใจว่าขึ้นแปดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนเพราะบังเอียด หล่อมาก โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมแต่ชอบไปกดไลค์และแชร์กดแชร์ต้องอย่าลืม subscribe และพบบังเอียดได้ใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปกับว่าตัวนี้ไปก่อนบังเอียดขอม้าไปก่อนขอลาไม่ได้แล้วลาหมดนะทุกคนบังหมัดขอหมดแล้วลาโอเคสำหรับคลิปนี้บังเอียดขอม้าไปก่อนสวัสดีครับ